ท่าบริหารกล้ามเนื้อด้วยยางยืด Knee bend หรือท่างอเข่า นำยางยืดผูกไว้กับเสา หรือให้ผู้ช่วยช่วยจับยางยืดไว้ให้แน่นพอ จากนั้นคล้องยางยืดไว้เหนือหัวเข่า ล็อกลำตัวตรง งอเข่าโดยส้นเท้าไม่เปิด จากนั้นเหยียดเข่าตรงค้างไว้ ห้า วินาที โดยเริ่มจากขาข้างที่เจ็บก่อน ให้ทำ สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต เมื่อครบตามเป้าหมายแล้ว จึงสลับทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากัน นับเป็น หนึ่ง เซต โดยพักระหว่างเซตไม่เกิน หนึ่ง นาที ท่านี้เน้นการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า Hip Extension คล้องยางยืดเหนือหัวเข่า ล็อกลำตัวตรง เตะขาไปด้านหลัง จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อต้นขาหลัง ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วค่อยๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น นับเป็น หนึ่ง ครั้ง ทำ สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต ท่านี้เน้นการทำงานของกล้ามเนื้อก้น Hip Abduction ทางด้านข้าง นำยางยืดผูกไว้กับเสา หรือให้ผู้ช่วยช่วยจับยางยืดในระดับที่ขนานกับบริเวณที่ต้องการ ผูกปลายอีกด้านไว้ที่ข้อเท้า กางขาออกทางด้านข้างอย่างช้าๆ ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วค่อยๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น นับเป็น หนึ่ง ครั้ง ให้ทำ สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต เน้นการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกทางด้านข้าง Hip Abduction มุมเฉียง คล้องยางยืดบริเวณข้อเท้า จากนั้นกางขาออกเป็นมุมเฉียงไปทางด้านหลัง ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วค่อยๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น นับเป็น หนึ่ง ครั้ง ให้ทำ สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต ท่านี้เน้นการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกทางด้านข้าง